พี่เอารูปหล่อรุ่นแรกหายาก
อันเนี้ยต้องเรียกว่ารูปหล่อปั๊มรุ่นแรก เพราะถ้ารูปหล่อรุ่นแรกจริงๆอ่ะหลักล้านครับคุณตกใจไหมปู่แหวนมีรูปหล่อหลักล้าน
อืม
เอางี้ยกตัวอย่างก่อน นะฮูฟิลฟ็อกปู่แหวนกำลังดังปู่แหวนกำลังมา เหรียญสตางค์เล็กปี09ไอปี19ปู่แหวนนะกระแสกำลังมาหาปู่แหวนมาขายกันเถอะ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องขายอ่ะ นะฮูฟิลฟ็อกให้ข้อมูลแน่นมาก เนี่ย นี่ผมให้เหรียญนี้กันนะฮูฟิลฟ็อกฟรีๆ1เหรียญ พระดี ทำไมต้องมีไว้ขาย
น้อยนะครับ
พี่วราพลเข้ามาไหม
อืม
อ่ะเหรียญปี20เหรียญนี้ มอบให้พี่วราพล1เหรียญ
ติด
ทำไมอ่ะพระดีพระดังทำไมต้องมีไว้ขาย
พี่ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับที่โน้ตพร้อมเสร็จให้
แจกกันไม่ได้หรือไง เนี่ยฮะพี่เพชรวิชัย ถามมาด้วยความศรัทธาบ่อยๆ อ่ะเหรียญนี้มอบให้พี่เพชรวิชัยฟรี1เหรียญทำไมต้องขายอ่ะ
อืม ติดต่อ inbox ด้วยนะครับพี่ที่ได้รับเหรียญ
พี่ฮูฟิลฟ็อก พี่วราพลแนวเพชร พี่เพชรวิชัยเอาไปฟรี
ขออยู่ครับพี่คนไทยเขาบอกขออยู่ครับ
อ่ะนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือให้เพื่อนๆ ไปใช้
จะเหรียญเต็มองค์ไม่ค่อยเจอนะ
เห็นไหมเงินทองทำไมอ่ะเหรียญละพันเงินพันหนึ่งจะรวยไปหาเศรษฐีเหรอ
เออ
พระเครื่องเวลามีกระแส รู้จักแล้วเกิดศรัทธาให้พระกับคนที่เห็นคุณค่า มันมีความสุข มันมีความสุขอ่ะนาฮูฟิลฟอกกดโอเคมา3โอเค พี่วราพลแนวเพชร นะกดโอเคมา3โอเค นะครับ ถ้าถามว่าผมไม่ศรัทธาผมจะเก็บอ่ะ เหรียญละพันทุกเหรียญครับใช่นะ อันนี้เป็นเหรียญฉลองอายุ84เหรียญ7รอบ ตอกโค้ด
รุ่นนี้ก็เล่นกันหลายบาทนะครับ
รุ่นนี้เห็นไหมมีทั้ง ทองแดงลมดำอัปปาก้านิกเกิล นี่ฮะ คือพระปู่แหวนนะถ้าดูไลฟ์ผมอะผมพูดถึงพระปู่แหวนมาตลอด ดี นะทหารอากาศเห็นท่านนั่งสมาธิบนก้อนเมฆเพลงยอดรักแต่งมีชื่อปู่แหวนด้วยแอดมินหมอมายังลูก ผมเก็บยันรูปเหมือนนะ พี่ผอ.ครับนี่
เล่นกันนะครับ
นะ แล้วรูปเหมือนของท่านอันนี้นะเอาง่ายๆนะ อยู่ช่วงปี2500กว่า เพราะเนื้ออันนี้คืออะไรไหม เนื้อ ทองเหลืองผสมให้แก่ทองแดงผิวแดงเพื่อให้ลมดำติด
อ๋อ
เหมือนอะไรโสธร08
อืม ถือว่า
ปู่ทวด หลังหนังสือวอจุด อันเนี้ยอยู่ในช่วงปี0กว่าไหม นะครับ
พระหลวงปู่แหวนตอนนี้ยังไม่มีเกสแต่ถ้าราคาแพงขึ้นก็ไม่แน่
ใช่ นี่อันนี้รูปเหมือนปั๊ม เหมือนกระเหรียญนะปั๊มมีปีกตัดปีกออก
พี่เอารูปหล่อรุ่นแรกหายาก รูปหล่อปั๊ม
อันเนี้ยต้องเรียกว่ารูปหล่อปั๊มรุ่นแรก เพราะถ้ารูปหล่อรุ่นแรกจริงๆอ่ะหลักล้านครับคุณตกใจไหมปู่แหวนมีรูปหล่อหลักล้าน
อืม
ถ้าคนไม่ได้เล่นพระจะไม่รู้เลยว่าหลวงปู่แหวนมีรูปหล่อราคาหลายหลายแสนถึงหลักล้าน
รูปหล่อปั๊มปี16
ดังนั้นผมมีปู่แหวนผมเก็บปู่แหวนเนี่ย ทำไมต้องซื้อเข้าอ่ะเพราะเรารู้ นะประวัติของท่านแล้วศรัทธา แต่วันนี้เมื่อมีคนนะกำลังจะแบบว่าเอ้ยอะไรกับปู่แหวนนู่นนี่นั่นเห็นเป็นตังสนใจก่อนว่าท่านแพงได้เพราะพระท่านดี รู้จักท่านเพราะกระแสนะฮะ ก็หาพระท่านแขวน ปู่แหวนเก่ง สวสามเหรียญปู่ทวดที่แจกเหรียญรุ่นสร้างโบสถ์เหรียญร่วมแรงปลูกเสกพร้อมกับฟบรสร้างโรงพยาบาลโหข้อมูลท่านผอ.สุดยอด นะ นี่เดี๋ยวส่งของขวัญให้ท่านผอ.ด้วย หล่อรุ่นแรกปู่แหวนสร้าง245 245 องค์หลายหลายแสนนะท่านเก่ง และเด่นกว่าเจ้าอาวาสเสียอีกปู่แหวนไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสนะ บางคนก็ไม่รู้ปู่เจือไม่ใช่เจ้าอาวาสเจ้าคุณนอไม่ใช่เจ้าอาวาสพ่อแชมป์วัดตากล้องไม่ใช่เจ้าอาวาสปู่หลิวตอนอยู่รัฐใจทองก็ไม่ใช่เจ้าอาวาส ไม่เกินปี20ครับถ้างานแบบนี้ครับท่านผอ.งานปั๊มแบบเนี้ยไม่เกินปี20 10บวกลบ เนี่ยแบบเนี้ย10บวกลบ ไม่เกิน20นี่ไงเมื่อวานผมหาอยู่ท่านผอ.นะเมื่อวานผมหาอยู่ จะโชว์ท่านผอ.ซะหน่อย เหรียญอะไรครับ2476นะ เหรียญลักษณะคล้ายกับเหรียญพ่อปิ๋วไหวเหนียว เหรียญเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยา นะฮะ เจ้าของกลีบบัวเจ้าของปลกเบญจภาคี และผมมีเหรียญหายากของท่านอยู่หนึ่งเหรียญ คือวัดกัลยาเนี่ยเหรียญวัดกัลยาแพงหลายรุ่นนะผมจะบอกให้ สุดยอดพี่พงศกรเหรียญพ่อปิ๋วไหวเหนียว7กว่าเห็นไหม นี่ท่านมีเหรียญนะ ครับ เหรียญที่ระลึกงานชาปนกิจปู่บุญเสกองค์นี้เหรียญนี้ปู่บุญเสกนะครับ นี่ มีเกศทองคำด้วย ที่ท่านผอ.ได้ไป ครับ เห็นไหมวัดกัลยา
เหรียญเมื่อกี้เป็นเหรียญขอบข้างเลื่อยหรือเปล่าครับอาจารย์เจ้าคุณสุนทร
ส่องให้แป๊บ เลื่อยนะ เยี่ยมเลย76ข้างเลื่อยครับ
อืม
เนี่ยเป็นคำถามเนี่ยถ้าเวลาคุณถามมาเราก็จะได้หาความรู้กันเอาสรุปว่าตอนนี้จะให้เข้าสู่โหมดการแบ่งปันแล้วใช่ไหม
เริ่มต้นด้วยหลักร้อยเหมือนเมื่อคืน
ถ้าใครอยากให้เข้าการแบ่งปันกันแล้ววันนี้ก็โอ้ยก็ไม่เร็วแล้วนะ แม่ หลอมไม่ละลายหลวงพ่อสง่า เนื้อนวะ
ส่ง
เหรียญหลอมไม่ละลายหลวงพ่อสง่านะเหรียญนี้มีประสบการณ์สิครับเอาไปหลอมแล้วไม่ละลาย แล้วเนื้อนวะด้วย
เท่าไหร่ครับ
เอาให้รักเราไปเลยไหมช่วงนี้ช่วงแบ่งปันนี่ใครที่รอจะสะสมรักเครื่องมาที่นี่ครับ500ตายแล้ว
500
500เนื้อนวะโลหะ
ปิดแล้วตามด้วย500ครับพี่
นับด้วยนะรายการนี้เท่าไหร่แล้ว
รายการแรก500
รายการแรกเนื้อนวะหลวงพ่อสง่า เห็นไหมไม่ใช่เนื้อทองแดงด้วย รายการแรกเปิดมาทั้งที
ปิดแล้วตามใน500ครับพี่ๆรุ่นนี้ทองคำหลักแสนครับหลอมไม่ละลาย
เป็นรุ่นมีชื่อเสียงของท่าน
ปิด500ท่านผอ.ริยะโอ้โหพี่ชัยลานครไทยเจริญก็ปิดมา500พี่สุทินมนรัตนาก็ปิดมา500มีเกี่ยวกับ
อ่ะเดี๋ยวนะโอ้โหอ่ะให้3 องค์แล้วกันเอา
พี่แม็กยางอาเล็กก็ปิดมา500 1 2 3 4
ไอโอมันจะชอบไปไหนเรียกมานั่งใกล้ๆดิ
4 องค์ได้ไหมพี่
ได้จะถามมันว่ามีไหม คือผมต้องปรึกษาผู้จัดการมรดกผมตลอดไง นะ อันนี้1 องค์ก่อน นะ อันนี้เอาพระ ยอดนิยมก่อน นี่ เหรียญ17พ่อคูณวัดบ้านไร่ นี่
17พ่อคูณ
นะ รุ่นนี้จะออกที่วัดสระแก้ว รุ่นแรกวัดแจ้งนอก ปี17สุดยอดประสบการณ์ผมจะชอบเหรียญปีของปี17มากเพราะจ่าวีอะ เล่าให้ผมฟังว่าตชด.อะลบกับลาวอะ ชุดแรกโดนยิงตายหมด ชุด2เนี่ยเอาปกพ่อคูณปี17อะร้อยใส่หมวกไปหมวกมันจะมีที่ร้อยเชือกเห็นไหมปกเล็กๆยัดใส่ไป ไม่ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเราเลย นี่
สวยสวย30,000พี่วีรพัฒน์
และนี้สวยไหม
โอ้โห17สวยสวยพี่อริยะ
นี่ จะหาสวยๆแบบนี้
โอ้สวยจริงสวยมากเลยเนี่ย
ไม่ง่ายแล้ว
โอ้โห
สวยจนไม่กล้าจับป่ะผมอะ
ลุงเลย
นวะเป็นแสนครับเหรียญ17พ่อคูณ
เก็บให้ได้ยอดนิยม
ยิงอะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้นะเก็บให้ได้พระแท้
น้ำมันก๊าซที่อย่างเงี้ย
เก็บให้ได้สวยเก็บให้ได้ยอดเก็บให้ได้แท้17พ่อคูณ
โอ้โหเข้าสู่พระยอดนิยมแล้ว
อ่ะขอเครื่องปิดเปิดหน่อยนี่ทุกคนคงจะรอดูความมัน นี่เห็นไหม เนี่ยแทบจะไม่อยากจับสัมผัสเหรียญเลย เก็บให้ได้สวย
2 นาทีครับรายการนี้
นี่เก็บให้ได้สวยเก็บให้ได้ยอดนิยม โอ้โห
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
ผมเอานะตอนนี้นะพระแบบเนี้ยไม่มีหมุนเวียนในสนามพระนะ
ส่วนมากก็ไม่หมดแล้ว
คนที่เก็บเนี่ยเขาเก็บยอดนิยมแล้วเก็บสวย
เก็บกันหมด
มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทเวลาเดินแล้วมาที่ 10,000 บาทครับ2 นาทีครับรายการนี้ มาที่ 10,000 บาทมาที่
นี่
15,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าสวยจริงสวยจังไม่กล้าจับ
จำเวลาด้วย
สัมผัสเหรียญเลยนะ
อยู่ที่ 15,000 บาทมาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับจมูกโด่งปี๊ดปี๊ดน้ำมันแฟนเหรียญนี้โอ้โห อยู่ที่
นี่ มีขีดหนวดกุ้งข้างแขนเนี่ยเขาเรียกบล็อกนวะ เห็นไหมมีขีดเส้นเนี่ยหนวดกุ้งขึ้นที่บ่าเนี่ย เขาเรียกบล็อกนวะ
มาที่ 18,000 บาทมาที่ 18,300 บาทมาที่
โอ้
18,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เก็บให้ได้แท้ และสวยยอดนิยมเนี่ย
บล็อกนวะตาลึกๆอยู่ที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 20,000 บาทมาที่ 21,500 บาทครับราคาสุดท้าย
แม่เก็บไว้ได้แท้และสวย สวยจริงอย่างนี้โหจมูกเป็นแท่งเลย นะฮะ
อยู่ที่ 21,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 22,000 บาทมาที่ 22,000 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โหพี่อาริยะ 21,100 ไม่ทัน
คือการจะได้เก็บพระ นะ ยอดนิยมที่สภาพสวยๆอ่ะ นี่แหละครับเก็บแบบนี้ชนะ นี่เก็บแบบนี้นี่นะ เหมือนเก็บนะทองแท่งเข้าเซฟ
มาที่ 22,100 บาทมาที่ 22,200 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 22,500 บาทครับราคาสุดท้าย
คุยไม่รู้เรื่องแล้วพอเจอดั้งจมูกสันจมูก
แชมป์เลยครับอาจารย์องค์นี้ อยู่ที่ 22,500 บาทมาที่ 22,900 บาทที่พี่อาริยาครับราคาสุดท้ายครับ
พอเจอ จมูกสวยๆแบบนี้บล็อกนวะด้วย
อยู่ที่ 22,900 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 22,900 บาทมาที่30,000มาที่ 23,000 บาทมาที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 23,400
โอ้โหนี่ ต้องบอกว่าพ่อคูณ17
ไม่เคยเห็นสวยกว่านี้อยู่ที่
สวยๆไม่ค่อยเห็นในวงการแล้วครับ
23,400 บาทครับราคาสุดท้าย ปิด ไปแล้
โอ้ต้องบอกว่าองค์นี้เห็นไหมพอเวลาเป็นนะเนี่ยถ้ามีขีดข้างแขนนี่บล็อกนวะแล้วดูตาลึกไหม
ว
ดูจมูก แหมไม่กล้าให้ใครแบบ สัมผัสเหรียญนี้เลยใส่ซองตั้งแต่ตอนหน้ารายการเลย
ปิดไปที่ท่านบริยะนะครับ 23,400 บาท ท้วน
ต้องเก็บแบบนี้แหละจึงจะชนะครับ
ไล่เวียนสิ 25,000
เก็บต้องเก็บแบบนี้ครับ นี่